ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ກັບ Bao souk ເນາະ ໃນຄລິບ ອ່າ ກຳລັງຊິເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກເຮົາສູບໜອງເກັບປາເລືອກປາແລ້ວເນາະ ມາເຮັດກິນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ໂອ້ ຕື່ນເບິດອ່ານ
<laughs>
ເออก็ตื่นนี่นี่สิต้มปลากินพี่น้อง ต้มปลากับปิ้งปลาเนาะ
ใส่รถน้ำเอามาอยู่เพื่อนเอามาอยู่เพื่อนอยู่ตรงนั้น
กินข้าวป่าแซ่บๆแล้วมื้อนี้
แซ่บอยู่บ่นี่
ช่วยนะเอ้ยช่วยหนาแหน่
แซ่บแล้วเนาะ
บ่
ด้วยความหวังดี
บ่เอ้ยคือว่าก็จะมาหากินเนาะ
มา มาพบกับสูตรต้มปลาบ้านเฮาพี่น้อง
เจ้าก็สิบ่เชื่อบ่ เจ้าก็สิบ่เชื่อเนาะว่าหากินเนาะ
เดี๋ยว Bao souk สิเฮ็ดแซ่บๆเลยเนาะ เอาส้มๆบ่พี่น้อง
อีตีไม่แต่อยากให้กูจับให้
บักขามจะเอากุกใดใส่
เอาส้มๆโลด
มากินปลาบ่จับปลา
ใส่บักขามมาเลยพี่น้องบ่ได้ใส่หมดแดงเพราะว่า อันมันเวลาไปหามันมันยากหลายก็เลยขี้คร้านไปหา ปกติน่ะต้องใส่ส้มมดแดง
เอาเอา
จึงแซ่บได้คนมัก
ก็มีแล้วป้าเข้ามา
มันจะเป็นแบบส้มพอดีหั้นนะบ่ส้มโพด
เอายังไงต่อ
นี่ใส่หัวสิงไข่ไปพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่หมดแดงเสียบเนาะแต่ว่าอันบ่กินหมดแดง
ตั้งเสียง
อืม
อ๋อเอาตัวนี้เด้อ
บางคนเขาบ่กินมดแดง
<laughs> สบายดีแล้วพี่น้อง หนาก็มันดำมากินหมดแดง
มื้อนี้สิเฮ็ด
หยอกหยอก
สีมือเองได้นี่บ่ให้แม่ครัวเฮ็ดเนาะเฮาสิเฮ็ดเอง อันนี้ใส่ข่าลงไปพี่น้อง ใส่ข่าสิงไข่ใส่บักขาม
แต่ขายหลายเดี๋ยวเพิ่นมีค่า
เออ ผู้ใดบ่มีข่า
แล้วกูเสียอันนี้ให้
ข่อยก็บ่มีขา
ตัดใหม่เฮ็ด
เออ เอาบ่เสือกนี่กกแกกับไก่ๆนี่ น้อยใจตัวเองก็ใส่ซะผูกคอตาย <laughs> เกิดมาบ่มีค่าเด้
ใส่เกลือไปนำ
เดี๋ยวกันใส่อันนี้ก่อน ข้างหมอไว้แต่ก็จะไปคั่วปลาพี่น้อง
ตัวข้อไก่เติมเกลือเนาะ
บ้านคอยใส่อันนี้ไดทางบุรีคำใส่ใส่ข้าวเหนียวอยู่บ่
บ่
ใส่ข้าวเหนียวหรือข้าวสารอยู่บ่ต้มปลา
บ่บ่ได้ใส่
บ้านเฮาใส่เนาะ
ใส่ให้มันขุ่น
ใส่ให้มันขุ่น
ใส่มันขุ่น
ให้มันขุ่นให้มันนัว
อันนี้ทางจำปาสักใส่อยู่เด้อพี่น้องทาง
ถ้าว่าใส่ มันสิใส่นะมันสิใส่
แขวงอื่นหรือว่าประเทศไทยนี่ใส่อยู่บ่คอมเมนต์มาบอกกันเด้ออย่ามันมันหลายเด้อใส่มันโลด
มันคือใส่ร้ายแต่เฮ้ย
ไม่แซ่บ
เอายังน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ไปหลังจากอันนี้เฮาก็สิคั่วปลาแล้วบัดนี้
ตาแป๊บนึง
พี่ปลาเฮาอยู่ไสสู่ ไปคั่วปลาพี่น้อง
มันดินแข็งเลยนะมันสิเฮ็ดได้บ่อันนั้นเสียมก็อยู่ผู้
บ่ พี่อยู่แล้ว ใช้ปลาคอบ่แก่สู่
เอามาละโอ้ยเอาทราบมากเนาะ
เออ บ่ต้องล้างก็ได้ ตามก็บ่ได้เอามา เทถิ่มมัน
หรือว่าให้ผู้สาวคั่วมันจะเป็นตาเบิ่ง
นี่เด้
เอาบ่ใช่มีหีบอันนี้
เฮ็ดข้างหนึง
บ่ให้คั่วเองซะ
บ่ต้องเฮ็ดสูงพอไปหาแม่
ตัวนี้คือสิบ่อันนี้ปานใด
ไปหาน่ะฮะ
คือสิบ่ผ่านปานใด
บ่ย่อมาบ่ได้
ฟ้าวหิวข้าวพี่น้องเฮ็ดเอง
ตัวนั้นมันน้อย
ทันใจดี อู้ ปิ้งปลานิลนำเนาะ
ฮะ ค้อนหานะนิดหน่อยมาถิ่มลงนี่เฮาก็กะ
อันนี้คือปลาที่เฮาสิต้มมื้อนี้เนาะพี่น้องมีปลานิลหนึ่งโต
เบิ่งเฮ็ดจังซะ ก่อน
โตบักใหญ่มันเนาะ
เอาตอกตอกกันตอกได้ก็ตอก
สิต้มปลานิลแล้วก็ปลาค่อแล้วก็ตัวนี้นำ
มันตอกไปเอาแล้ว
นี่
มันเนาะ
อืม
โตบักใหญ่มันพี่น้อง ได้หลายโตอยู่แต่ว่าต้มซ้ำนี่เพราะว่า ມັນຊິອັນນັ້ນ
ไปหาผิดจ้ะ
ມັນຊິບໍ່ພໍແບ່ງກັນ
ต้มสองตัว
ເອົາມາອີກບໍ່ສູ
ฮะ
ຄືໜ້ອຍແທ້ປາຕົ້ມເຮົານີ້
น้อย
ເອົາປາ ຄ່ออีก
คนเป็นกอง
บ่ค่อย
ຄືຈັ່ງປາຄ່ອກວ່າມາສາມສີ່ໂຕໄປໃສ່
เอ้ยแบบไปทำสิโตมันสิโดดไปใส่
ອີດີກູຖືມາຮະ ຢາມັນຕິດເຫຼືອງທຳອິດ
ติดก็บ่เอา จบใหม่ตัดใหม่
ຈະໄດ້ວະ ປາດຄໍມັນໂດດເນາະສູ ກໍເຮັດຈັ່ງໃດວະ
อันนี้ เออ ปาดอย่าปาดเข้าไปฮอดอันนี้มันเด้อ
ຢ້ານບີມັນແຕກ
ลงแข้งเลยที่ลงแข้ง
ກໍບໍ່ເຂົ້າເວີຍ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ຂີ້
เส้นไปก่อนซื้อปอเด้อ ไอ้ปอจ่ายไอ้ปอจากจ่ายมีเครดิตหรือปอ
ເອີບ່ອນເຮົາຊິນັ່ງກິນຢູ່ນີ້ນີ້ໂຊ
ได้เลยขาดแล้ว
ບໍ່ແດດດອກມັນຊິອັນນັ້ນເດ້
เพื่อนไม่น้อยเนี่ยก็บ่เอามาเนาะ
ໂອ້ຂີ້ເຮົາບໍ່ ມີເນາະ ຊ້ຳວ່າເນາະ
เอาแต่ทาน บ่ได้เด้
อืม
ບໍ່ມີຮອດຂີ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ
ทำปลานิลเลี้ยงขี้ก่อนมึงไงขี้อันนี้เฮ็ดแจ่วนี่ก็คือสิแซ่บเนาะ
อันนั้นจองก็ได้เอามาเนาะ
ขี้ปลานิลอันนี้
ทำหั่นแหละ
ปลานิลธรรมศาสตร์นี่
บ่น้ำก็ใหม่
ได้อยู่ดอกปลาคอก็บ่ได้หลาย
ปลาค่อตัวใหญ่พี่น้อง
ปลาคอเนาะ
เผากินเนี่ยก็แซ่บอยู่แล้วนี่ แต่สำหรับข่อยนี่คนต้มมันมีไข่แห่งสิคักเนาะ ปลาค่อนี่
นี่ก็ปิ้งหม้อปลา
เชโอ้ย
ไอ้เพิ่งสิออกมาไว้หน่อยๆ
ปลาเสื่อมนี่ตกไปยังแซ่บเลย
แล้วออกมาแหละ
ไอ้เพิ่งก็พอวันสิออกมาพี่น้อง พี่น้องไทยปากเซ่ ปกตินี่เชื่อญาติพี่น้องมาได้เต็มอยู่ได้
ไปผู้สาว
ที่อีใช้อยู่สาวมากใส่โอ้ยบอกหน้าตาตัวนี้
สู้กับเอาผู้สาวมาเนาะสู่มันจังอันนี้โอ้ปลาค่อสงสัย สิมีแต่อันนี้มันเด้อ
ผู้สาวตัวนี้สามสี่คนสองคนเลย
โอ้โอ้ ปลาบ่ทันตาย
มันคือมาอึดแท้วะ
ผู้สาวเถา
สาวเลย
ผู้ใดกินใส่ปลาค่อแน่นี่โอ้เบิ่งแน่ใส่อันนี้มันนี่ บ่เอาออกเลยนี่
บ่ บ่เอาออกนะ
เออ
ต้มเลย
ต้มเบิดนี่เลย
นี่แต่กันซื่อๆติ
อืม
เออทีเดียวก็ได้อย่างเนาะ
อืมซื่อๆ
บ่ได้บ่ายสามบ่ายสี่เขาได้กิน
บาด สิบ่าเพื่อต้มปลาพอดี
พอก่อนก็ได้อัน
อันนั้นก็ปลาเด้อ
มาพี่น้องเอาปลาใส่เลยเนาะปลาที่เราสับมาเนาะ เทใส่เลย
นี่จะบ่ล่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำฝดบกๆเลย โอ้บ่ได้เอาน้ำมาได้นี่เนาะ
น้ำมันร้อนเทลง
ต้มปลาเฮ็ดบ่ยากพี่น้องใส่เกลือใส่ผงนัวปรุงเลยก็ซีมเบิ่งให้มันแซ่บเลยก็แล้ว
อืมใส่อันนี้รสดี
ในชุดของเฮานำ
แต่นัวพ่ออยู่ว่าซั่นน่ะ
อันนี้หมูแดงชู
อ๋อ
อันนี้
บ่ปกติใส่หลายนะ
ใส่รสดีจักหน่อยฐานฟดปิ้งปลาแล้วหรือว่าปิ้งปลาฮะผักกะแยงเอามาอยู่ว่าสู่
อ่ะ
น่ะ
บ่
ว่าเลยนะ
โช
เออพิงกาต้องใส่ผ้าขะแยงนะ
ฮะ
อันนี้เก็บแท้นี่บ่มีบ่พอกันอย่างนั้น
เอียง เออ
ถ่ายผิดเครื่อง
จะเป็นยังกับดอกมันก็ได้กับปิดแต่ก็อันนี้ก็ได้
บ่หลายปานใดนะ
มันโดดสับสนกัน
ใส่เป็นนัวพี่น้อง
บ่หลายปานใดใส่
โอ้บ่หลายปานใด
ใส่บ่ได้เป็นไดเนาะใส่น้อยหนึ่งเนาะ
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
<laughs>
น้อยหนึ่ง
อันนี้ใส่ปลาแดกน้อยหนึ่งให้มันหอมเด้
สองสามโต
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออ
โอเค
ทีเดียวก็ฐานฟดแต่ก็มาซีมเบิ่งอีกที่หนึ่งคันบ่แซ่บบ่นัวก็ปรุงซะอีกเนาะ
แป้งนัวอีกเนาะพอดียันบ่พอเราเพื่อปรุงแล้ว
เออ บ่ได้ยากเลย
รถเข้ามาเด้อ
สู้เป็นอันนี้เด้ซะผักกะแยง
อืมรถ รถเข้ามาแล้วบัดนี้
บ่ได้เอามาอีดีบ่นี่
เก็บพามึงไปได้ไหมล่ะ
ไปไปเก็บไป
อ๋อ
มันบ่มีดอกหาจังแม่ก็บ่เห็นแถวนี้บ่มีดอก
พอเตรียมมาปีกของเขาวันนี้
ฮัลโหลอยู่ว่ากู
บ่จับบ่จับจับ
งาอยู่
เอารถออกนี่ไปพี่น้องต้มปลาบัดนี้รถก็มาพากันย้ายของออก
เอาเลย รถมาพอดีเนาะขี่มาเอาไปสู่บึนแป๊บเดียวฮะพักกันแย่งพอดีมันสุกนะไปนัด
บ่ได้ย่างแต่ว่า
อย่ากเอายังอีกให้มันอันนี้มา
บ่พอกันแย่งแถวสิบ่มีบ่วะ
เอาเอามาหรอบ่ เอาพักกันแย่งในบ่อนนั่นน่ะแหละ
แถวนี้บ่มีบ่พอกันแย่ง
แล้วก็
ไอ้สิโจกของเขาเพราะว่ามันเป็น
ครบแหละครบเลยแหละนี่แต่พักกันแย่งแหละสมมติพักกันแย่งกับข้าวได้นี่กับจองเด้อผักกระแยงกับจอง
บ่วงเนี่ย
บ่วงมีเหรอบ่วงครบบ่เหรอเอาแต่อันนั้นมาบ่ต้องคนมันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิข้าวอู้เปื่อยแต่ปานนี้เอาลงแป๊บเดียวเนี่ย
มันสุกเลยเอา
ปลาค่ออันเทิงได้เพื่อสิเปื่อย
หนักบ่เหมือนบ่ได้ปลาเขาให้พ่อบ่จังเนาะ
ย่าแหล้วเราบ่กินนะว่าปานนี่บ่ายโมง
พอดีรถมากินปลาเด้อกินปลากินปลา
อ่ะยังไม่ลืมชื่อแล้วล่ะ
จ่อง
เออไอ้จ่อง
จัง
อ่ะชื่อหนาไอ้คนใหม่เลย
แต่บ่ได้เห็นเนาะเฮิงเนาะ
ตะกี้เรามาเก็ตหน้าอยู่นี่เลย
เขายังว่าจื้อ
ชนะอะไรอยู่
ไป
แซ่บวะเด้
ฮะ
หน้ากระเบี้ยว
แซ่บวะเด้
เฮาลืมมาถ่วยมาพี่น้องเฮาสิเอาอันนี้เฮ็ดแนวห้องปลาเนาะปิ้งปลาเฮาบ้านเจ้าเอิ้นใบตองหยังนี่
ใบตองเลี่ยง
ใบตองเลี้ยงบ้านเฮาเอิ้นใบตองหยังวะบ่แม่นแม่นบ่
นี่คือกันสเนาะ
ค่อยลืมแหละเออใบตองเลี้ยงบ่หรือว่าใบตองเวียงวะเออบ้าน <laughs> ตะกี้เขามักเอิ้นใบตองเวียงใบตองเลี้ยงนี่แหละอีเมลแล้วมักไปใส่มาเฮ็ดมุกปงมุกปลาอะไรกี้เอออันนี้เพราะว่าใบมันใหญ่พี่น้องเขาเอามาเฮ็ดมุกปลากินแซ่บเด้ เอามาห้องปิ้งปลา นี่แม่นี่ยายแถวนี่แหละ
อืมเฮาเลยบ่มีผักหอมเนาะ
สุกแล้วพี่น้อง
มีผักหอมอยู่บ่
เอ่อผักหอมบ่มีใส่ผักกระแยงเอายามัน แจ่วก็บ่ได้เอามาพี่น้องเดี๋ยวสิปรุงแจ่วนี่เอา
สิเฮ็ดจ้ะสิเฮ็ดแจ่วบ่แจ่วอันนี้
เออพอได้จับ
หรือว่าจ้ำแบบ
พอได้จับนั่นก็เอาสิเอาน้ำใส่เนี่ย
จ้ำแจ่วแห้งโลด
อยากจับแจ่วแห้งก็จับตัวนะ มันจะนี่ซะ ก็ได้ให้แบบมันบ่เปลืองน้ำได้จับแจ่วแห้งก็จับ ใช่ไหม ปรุงแกะไข่ไปซื่อๆตัวนี้ก็ได้ให้มันจับ บ่เปลือง
ลุงกินลุงหมอยานบางอันห้องน้ำอยู่ บอกก็บ่ใส่บ่ใส่บ่
สุกแล้วพี่น้อง ชิมมันก่อน อืม โอ้แซ่บเว้ย ใส่ผักกระแยงแห้งลงไปแบบนี้พี่น้อง
จั่งใส่
แห้งบางสองสามมื้อนี่แหละ อืม
ใหม่ๆเนาะ
อืม ผักกระแยงเข้าแล้วก็เรียบร้อยแล้วนี่ต้มปลาบ่ได้ยากเลย บ่ได้เอาผักหอมมานำพี่น้องเอ้ย
เออก็ยังแหละ
อืม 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 แซ่บมันดิเอา
เดี๋ยวมัน
ตักได้ป่ะนี่
เดี๋ยว
ตักสองอันเบิดอยู่บ่ได้เนาะ สองถ้วยนี่
ยับไปผูกละ
มันซื้อมาอยู่สามถ้วย
คันเอามีกระสอบเอากระสอบหาปู ปูบอนตั้งถ้วย
เออน้ำปูก็ได้ไป
ปูปูกลางปูกลางเอากระถ้วยตั้งใส่กระสอบ
มาพี่น้องมาตักกันเนาะบัดนี้ป้าเบิ่งเนี่ยพี่น้องตอนปลาคออืม คอตอนบักแง่มัน มาถ้วยละตอนเนาะ ปลาคอเนี่ย จะสลับเป็นอ่าปลานิ่น
ป๊าดโธ่
ปลา กับหัวปลาคอหน่อย จังไดกะตำอิดกะสดน้ำก่อนเด้อ
อิ่มเนาะ
เออ คนเฮาหลายได้อพี่น้องประสกรเฮาหลายครับ
อืมใครมีผักหอมซอยใส่
อืม ก็หอมซอยแล้วก็โหยเนาะ
อืม
ยังคือเจาะแท้พี่น้อง บ่ห่างกัน
นี่เอามาหมอนหก
คือบ่วิดกันนี่เฮ็ดยาวๆไปจังซี่หั้นนะ
เอามาไหนเนาะเอาเขา
นั่งไหมสูนั่งไหม จังสิฮู้อันนี้นี่
มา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 
ฮู้ตำแหน่งกันนี่
เออฮู้ตำแหน่งว่างอันนี้นั่งโลดนั่งยาวๆไป
ว่ามันพอกันอยู่บ่
พี่น้อยใส่แหละบ่ทันมาปานนี้
โทรเอาน้อยๆแหน่เบิ่ง
โทรเอาน้อยๆเบิ่งอาม
โทรเอาใจโทรศัพท์อยู่นี่ โทรศัพท์น้อยๆอยู่นี่
อ้ามเธอใส่โทรศัพท์กู
กระปุกเป๊ปซี่ได้สูคือจังเห็นอยู่
เอาเสียงลงเลยนะเฮ้ยไผเบิ่งอยู่
ใส่พี่พี่ตะกี้เนี่ย
ไปสุดาไปนั่งไปนั่ง
กระปุกเป๊ปซี่มาปาดใส่แก้วนี่ไว้ ว่าปรุงไว้พื้นดีกว่านี่
บิวซะ
นี่สิใส่อันนี้เนี่ย
อ้าวบิวไม่ใส่เลย
เอาจับอันนั้นมาใส่อีกเลยมัน
เฮ็ดจะได้เนาะ
นี่พี่น้องนั่งนี่เนาะ บ่อนนั่งเฮา บรรยากาศกินข้าว
ปะโท
ดีแล้วกูบ่สอบไปเอามือแต่ละคนจับนะ ผู้ใดจับก็เอามือมาเด้อ
โอ้มือของมือ
บรรยากาศกินข้าวอยู่ ป่าเนาะพี่น้องต้มปลา
โอ้ยเอานี่มา
แย่จ้ะ
เป็นไร แก้วอะค่ะ มาขึ้นเอง ตำคักตำ
อันนี้บัดนี้น้อยบ่ทันมาเนาะ
ดีมาเลย
มาแล้วบ่
อืม พอดีเลย
พอดีเลย ใช้แต่ตอนตัวนี้ตอนนี้สองตอนบ่
บี บีเนี่ยกด บีกันอ่ะ
เดี๋ยว
เอาเขาคือบ่เขา
อืมพี่น้อง
เอาเลยเอาเลยโดด
กูว่าอันนี้โดดนะเออมันจังเที่ยงเออ ไป
เอานั่งเสร็จแล้ว
กินกินกิน
แล้วนั่งไว้แล้ว
เขาเขาวะนี่
เอาปอมา
เอาขากล้องมาเบิ่งสิตั้ง
บ่วงมาเนี่ยนั่น
ขาตั้งกล่องนะ
พี่ผู้
นั่ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง
บ่ยากมันบ่เบิดกันได้นี่
เบิ่งปิ้งปลาก่อนซะซะ
สูถอยถอยไปผู้อีกไปถอยไปอีกมันนั่งบ่เบิดกันนี่
ถอยถอยถอยดัก
ถอยไปอีกถอยยับอันนี้ไป
แบ่งแค่ฟ้ามัน
ถอยไปน้ำ
บ่มีแนวแบ่ง
ไกลๆโลด
ตรงลงหน่อยเด้อจับเอาเด้อ
ยับไปอีกเสือ
เอา
ยับไปผู้ยับไปไกลๆ
เอากินกิน
มาเอาที่แตกตู้ กินกินกิน ยื้อเอายื้อเอา
มานี่โดด
เขาอีกติ๊บนึงอยู่ไสซะ เมื่อเมื่อไว้
มาเด้อพี่น้อง
เอากินข้าวเหนียวเอาสู้ป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้วนก็อดเอาเด้อปลามัน มันอุไปอุมา
ยกเขาไปเพิ่น
จะกินบ่
นั่นคือจะเอาเขา
อยากว่ามาหาบ๊อบสิ
คือเห็นเขาติดเดียวเนาะ
นั่งอยู่หั่นค่ะ
หนังเขาเบิด
นั่งมาจะเมื่อน้ำเอื้อย
เมื่อมันเป็น
กินข้าวแล้ว เอาปลา
ได้ดีกูมา
แซ่บคักแซ่บนี่
เอาปลามาเบื่อหมักอามเนี่ย
กินข้าวอยาก
เกินได้ปอ
แซ่บแห้งวะ
แซ่บได้เหรอเนาะ
ถึงเขาอยู่ว่าปอ
บ่เถิงบ่เถิง
ปลาปลานิ่นเฮาเมื่อกินคนเดียวเฮา
ยับไปเบิ่งปะหน่อย
หมดมาใช่ปะ
ยังบ่ได้เอาเข้ามาเนาะ
เอออดมาครับ
อยู่เพื่ออันนั้นนะ
มาพี่
อ้น
ก็เอามาอาจจะบ่
เอามาอยู่บ่
อ้นนะพี่อ้น
จักตีบางนี้น้อยเอาเขาเมื่อบ่น้อย
อืม
แน่ กูว่ามึงสิจกมึงอะ
ถูกน้องแล้วมัน
คือจังเข่าสองสิบนะ
ท้องตีบเบิดเท่านั้นติเขากับเขาเย็น
ขายทองสิบเมื่อเมื่อจุดหนึ่งมันคือยัง แต่คลิปเดียว
เข่าเต็มหมกสิบเลยตอนนั้น
เขากิน
ตัวได้เต็มสิบ
มันจะใช้สะ
กูเต็มติ๊บอะเนี่ยมึงเอามืออะ
ก็เมื่อไอ้น้อยเดียวหนึ่งเข่าเนี่ยติ
อะไรเขากินน่ะ
ตัวเต็มทิปเขากิน
กินตัวน่ะ
เขากินกับแก้ว
มึงเอามาทำอีทำมึงเอามาอันหนึ่งบ่ ติ๊บหนึ่ง
ตัวกูเอาเมื่อมันน้อยเดียวกูเลยบอกเอามามันน้อยเดียว
เออแต่แม่นเขาซองทิปทิปเต็ม
ติ๊บนี่ก็น้อยเดียว
นึกว่ามันเดือตัวนี้ติบเต็ม
เล็กน้อยเขากินอยู่ไหน
เขากินตอนขึ้นมา
อืม
แซ่บๆลงมานี่
เล็กน้อยมากเลย
ใจเขาเนี่ยกินปลา
แบบเป็นอย่างนี้ บอกว่า อันเก็บเพอออกเก็บเพอออกก็บ่เก็บ ต้นแต่ป่า มันเก็บออกเบิดเฮาก็ถ่ายคลิปมันก็ม่วนแต่ว่า เก็บเพอเบิดแต่ถ่ายบัดนี้ ตาดินเร็วๆถ่ายคนก็เบิ่งหลายอยู่ถ่ายลงเพจ
เออเอาเหอะขึ้นก่อนเนาะ ปลามันลอยมาเลย
เอาเหอะขึ้นนะกระป้ามันดี ดียามันบ่ได้เอาโดดออกเนาะ
จะได้บ่มีผลเอา
แล้วเราก็ต้องเอาเยอะ
เก็บปลา
อามขึ้นแล้วก็ได้เนาะ
สองเถื่อแล้วหอบก้อนกันแน่เนาะ ถ่ายคลิปอันนี้
มันใช่ที่ไฟไฟ
เป่าเบิดเลยเนาะ ตุ๊กหนาเด้อสู
อืม
อืม
เล็กน้อยเขากับอามาเนาะ
มาซื้อมาแน่เฮ้ย อืมอี หลังจากกินข้าวแล้วเราก็มาถือเพอะลงน้องคืนเนาะพี่น้อง มานมานปีนี้มานอยู่ กลุ่มคายแห้งค่าน้ำมันอยู่ บ่แล้วบ่ได้จับหยัง อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bao souk ด้วยเด้อบ๊ายบาย
ซื้อของฝากเจ้าเดี๋ยว
มาเลยพี่น้อง
ให้
ใส่ของฝาก
ของฝาก
สำนี้นะ
ของฝากเจ้าเก็บของฝากเจ้า
โอ้ยคือได้หน่อยแท้อิหยังอันนี้
จะไม่อีก
มามา โอ้ ມື້ນີ້ອີແມ່ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາແຕ່ໄທແລ້ວເນາະ ເພິ່ນມາຮອດດົນແລ້ວບໍ່ ເຮົາມາແຕ່ສາປາພີ່ນ້ອງ
มาชั่วโมงสองชั่วโมงสบายดีพี่น้อง
ໄປໄປເອົາຢູ່ດ່ານ
เบานี่
ໂອ້ ມາກັບບັດນີ້
เช้าได้ก็กลับมา
ຊວນແມ່ເຖົ້າໄປຫາປີໃໝ່ບໍ່ ເອີ
กลับไป
ໃສ່ຂະໜົມ ໂອ້ ຊ່ຳນີ້ນະ
อันนี้ขนมมาม่าหลายอัน
ເອີ ໃຜ ຊື້
ฮะ
ໃຜຊື້
แม่วันข่อยให้แม่วันซื้อให้เจ้าเอง
ໂອ້ ເຈົ້າຊື້ມາຝາກລະບ່າວ
โดย
ໂອ້ ຊື້ມາມ່າມາຝາກພີ່ນ້ອງ <laughs> ຂອງຝາກ ແລ້ວເພິ່ນຊື້ຂະໜົມມາຝາກໄດ້ຈັກຄວາມຂະໜາດ ນີ້ຊື້ຂອງຟງຂອງຝາກ ເອີເອີເອີ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ກິນ ຂອບໃຈ ເດີ້
ของเจ้า ของเจ้ากับของเจ้ากับบ่าวน้อยของบ่าวน้อย
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ເດີ້ຈ້ າ
บ่าวน้อย
ເອີເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຈ້າ ວັນນີ້ໄດ້ຊິແບ່ງປາເນາະ ຫຼັງຈາກມາຕັ້ງແຕ່ອັນ
และอีขนม
ສາປາ.
ຊະນະສົມບູນມີມູນມັງຫຼາຍມາ ເປັນເອກະລັກຄືຈັກສານຕຳແຜ່ນ ເຄີຍມີມາເຂົາລືສາກັນທົ່ວແດນ ເ ນ້ອງສອດກະສວຍນ້ອງອວຍຂາອວຍແຂນ ສາວນ້ອຍອ່ອນແອນຕຳແຜ່ນຈັ່ງແມ່ນງາມ ແກ້ມປາຍລາຍສາວສະພາຍຕຳຜ້າ ໂຍກຊ້າຍໂຍກຂວາຕຳຜ້າຕຳສິ້ນໄໝ ຕາອ່ອນຊ້ອນນ້ອງຍິ້ມຮັບຕ້ອນແຂກໃກ້ໄກ ເບິ່ງແວວຕາທັກທາຍວາຈາມີນ້ຳໃຈ ບາດນ້ອງຍິ້ມໃສ່ຫົວໃຈອ້າຍຈົນຫຼົງທາງເມືອ ແລ້ວໄປແວ່ສາວດອນແສສານກະດົງ ເຂົາສາປົງປົງຄຳແປງນາງາມສານຕິບເຂົ້າ ບ້ານລຸຍສານຫວດຈັ່ງແມ່ນເຈົ້າງາມແທ້ເດ້ສາວ ເຫັນແລ້ວຄັ້ງໜຶ່ງໃຈອ້າຍຄິດເຖິງຢູ່ບໍ່ເຊົາ ສານຫວດສານຕິບເຂົ້າສຽງຫົວສຽງເວົ້າຈັ່ງແມ່ນມ່ວນ.